เฮ็ดหยังกับกูหมดเนาะโอ้ยถ้วยจานกองบักใหญ่ กินทุกคน กินทุกคนหมดบ้านล้างอยู่ผู้เดียว จังแม้นเป็นผัวบ้านหลังนี้ต้องทำได้ทุกอย่าง ล้างผ้าล้างจานเด้อ เป็น ผัวจะเป็นแยกซาเนาะต้องเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนเนาะต้อง ล้างถ้วยล้างจานก็ต้องเป็นเนาะ กวาดบ้านถูบ้านเนาะเดี๋ยวต้องไปตัดหญ้าล้างจานซักผ้าอีกมื้อนี้ฝนตกก็สิลูกเด้อสั่นใส่ซักผ้าแล้ว โอ้ยจานมึงนะพี่น้อง เบิ่งดูดูเพิ่นให้จานล้างอยู่ผู้เดียว กินบ้านๆมาเทือง จานมาเทืองทึ่นทึก ล้างอยู่ผู้เดียว ล้างถ้วยล้างจานอยู่ผู้เดียว มีเมียยาก ล้างอยู่ผู้เดียว มียากไม่ซ่าอีห่ามึงไงวะ เป็นจังไดเนาะ ฮักเมียว่าติ อีห่ามึงเอ้ยใส่กูจังเลยอีผู้ขี้ดากแดง ใส่กูจังเลยเนาะบ่ล้างช่วยกูเลยอีเมียเอ้ย คือบ่รู้จักล้างกินนำกันบ่รู้จักล้างช่วยกันเนาะ อีห่าทางสิ้นมึงเอ้ย อีเมียขี้เคารพแล้วบังเกิดเกล้า อะหยังกะกูนี่อะหยังกะกูนี่ล้างจานล้างเจอกะกูนี่นะ เฮ็ดหยังกะกูนี่ซักผ้ากะกูนี่ จะเป็นศาสตร์เนาะพี่น้องมีเมียก็ต้องมาล้างจานให้ อยู่บ้านน่ะมีเมียล้างให้ อยู่กับเมียล้างให้เมีย สับข้าวสู่บ้านหาข้าวให้เมียกิน จำไว้ด้วยครับพี่น้อง มีเมียต้องเฮ็ดกับข้าวให้เป็น ล้างถ้วยล้างจานให้เป็น ไปเรียบร้อย ทำอะไรกับกูนี่ ใช้น้ำยาล้างจานกับผสมด้วยนี่ น้ำยาผสม ซื้อน้ำยาล้างจานแบบผสมมานะครับ ล้างน้ำยาประหยัด อย่างถึกๆกดตะกร้าได้ครับเด้อ เมียใส่ให้ล้างจาน มันยากเลยจ้ากินน้ำกันนี่เนาะเจ้าก็ได้ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่แหละอีห่าเอ้ย เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม สองเรานั้นต้องมาเป็นขี้ข้าเมียนะ ซันไลต์ก็ดีนะครับ มีทั้งสกอตไบรท์มีทั้งยาล้างจานนะครับ กดที่ตะกร้าเลยนะครับ เด้อ สวยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ กดตามกด กดเป็นหมู่กดติดตามหลายๆด้วยครับเด้อ ซอยด้วยครับ พ่อบ้านใจกล้า จมเมียไปแค่นั้นนะครับ ไปเฮ็ดน้ำเมียน้ำเมียที่เขานะครับเด้อพี่น้อง จบข่าว ล้างต่อไป ในตะกร้าได้นะครับน้ำยาล้างจานนะครับ ผสมราคาถูกนะครับ ล้างดีเลยครับสะอาดซ่าน ล้างสะอาดอย่างคนคุณล้าง